สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV กันอีกแล้วนะครับ มาเจอเกมนี้กันหน่อยสินะครับ Tycoon Master นะครับ เป็นการ เดินหมากอะไรนะเขาเรียกแต่ก่อนนะ กดโกสักทีดิ นี่ทอยลูกเต๋านะครับ แล้วก็เดินหมากไปนะครับ นี่ แล้วก็ได้อะไรมานะครับ ลูกเต๋ามา10นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ไปเลย กดไปอีกครับ ไปต่อครับ นี่ ได้มาอีกครับ มันจะมีให้เรากดอยู่นี่ 50 บวก 8 นะครับ ไปเลย กดไปเลยนะครับ นี่ เพราะว่าเราได้ ลูกเต๋าเพิ่มมาเมื่อกี้ มันก็เลย เยอะเลยนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ได้อะไรได้เงินมานะครับ เอาไว้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับผม ไป ชู ตึมโอ้ยฮอนะครับ นี่ครับได้ฮอด้วยนะ นี่กดสุ่มเหรอ สุ่มกล่องแล้วโอ้ เปิดได้กี่อันอ่ะอ๋อเปิดได้หมดเลยเหรอโอ้ร่ำรวยร่ำรวยอ้าว ไม่ได้แล้วนะครับเกมออไปนะ ต่อเลยนะครับ เรามีที่ปั่นเยอะอยู่นะครับ เข้าไปที่การ ค้อนนะครับ นี่ อ๋อ มันมีการสร้างนะครับ มันมีการสร้างนะ how to play นะครับ นี่ สร้างสวนอะไรพวกนี้นะครับ งั้นก็ จัดการสร้างเลย เอา อันไหนก่อนนะ เดี๋ยว ตัวนี้คือ อ๋อ มันมีด่านด้วยนะ เป็นด่านๆไปนะครับ มีหลายด่านนะครับ โอเค งั้นก็ต้องสร้าง อันนี้ก่อน อ๋อ กดมันจะลงของมันไปเองนะครับ นี่ เก็บเงินมาสร้างนะครับ นี่ สร้างไป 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 จนกว่าจะครบจำนวนนะครับ อัปเดตนะครับ นี่ เงินเรายังเหลือเฟืออยู่นะครับ นี่ กดสร้างไปเลย สร้างเมืองนะครับ นี่ สร้างอีกนะครับ แล้วสวนสนุกปึ๊บ เต็มนะครับ quest ผ่าน นี่ quest ผ่านดี ผ่านนะครับ แล้วก็ผ่านนะครับ แล้วก็ผ่านไป นะครับ นี่ ด่านแรกผ่านนะ ด่าน2ต่อมานะครับ แล้วก็ไปทอยลูกเต๋าต่อใช่ไหม เพื่อจะหาเงินมาสร้างนะครับ นี่ อันนี้เขาทำการ ขายของนะ เพื่อจะซื้อไอเทมต่างๆนะครับ เราก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับ มากดไปต่อเลยนะครับ นี่ แต่นะเงินเรายังมีพอเหลืออยู่ เขาให้ทำการ บวก2บวก3อ๋อ 5 ครั้ง เต็มแม็ก 5 ครั้งเลยนะครับ ทอยทีเดียว ฟลึบ วิ่งยาวเลยนะครับ 1อ้าว ทำไมอ่ะ มันไม่วิ่งอ่ะ คูณ5อ๋อรางวัลคูณ5หรือยังไง18บวกเข้าไป อ๋อใช่แล้ว ตัดไปทีละ5นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเหลือ8นะข้างล่างเห็นไหมนี่ตัวเนี้ย บวก13นะครับกดทีนึงมันจะเหลือ8แล้วเห็นไหมแสดงว่ามันทอนทีละ5นั่นแหละนะครับโอเคหลังจากนั้นเราพอมีเงินบ้างแล้วนะครับ เคมออกก่อนชิปนี่ โอเคเดี๋ยวเราพอมีเงินบ้างแล้ว พอมีเงินบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่างๆก่อนก็แล้วกันนะครับฝั่งบนสุดเลยนะครับก็จะเป็นการ login community นะครับ นี่กดได้นะครับ Discord Facebook Instagram นะครับสามารถเข้าไป Community ได้นะครับส่วนตั้งค่านะครับก็จะมี Account นะครับ มี ภาษานะ มีไทยบ้างไหมไม่มีนะ แล้วก็ Community นะครับ Community Discord มันไอ้นี่เหรอมันไม่หายไปเลยเหรอกดดูเนี่ยโอเคผ่านไป ออกไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาก็คือร้านค้าใช่ไหมนี่ช็อปนะครับ ออกไป แล้วก็ของขวัญ ตัวนี้ เอาไม่ใช่ครับร้านค้าเหมือนกันนะ ต่อมา เป็นตัวนี้ คืออะไรข่าวกิ้งนาวอะไรสักอย่างนะครับ มีเพื่อนนะครับอันนี้เชิญเพื่อนหรือเปล่า จอย คลับนะครับอ๋อนี่จอยคลับนะครับเข้าคลับ นี่มี search หาด้วยนะครับ ถ้าเข้าจะได้ของรางวัลใช่ไหม โอเคเอาเดี๋ยวแป๊บนึง มันมีให้กดอยู่นี่30นี่ใช่ไหมอ๋อไม่ได้นะครับ ต้องจอยพวกนี้ก่อนถึงจะได้มั้งนะ โอเคส่วนตัวนี้เขาก็เข้าให้อัปเดตนะครับนี่ด่านที่2แล้วมั้งนี่ เนี่ยครับหาเงินมาได้ก็มาทำการ อัปเดตซะนะครับ เอากดออกไปเลยนะครับมันจะอยู่ ใน ไอ้นี่เราอยู่แล้วนะครับ นี่กดสร้างทีละอันก็ได้นะครับ skill up แล้วนะ Level up ด้วยนะครับ นี่ โอ้ได้มา50อีกเหรอ เกินนะครับ ไปอีกไปอีก มันสร้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ สร้างเพื่อ เดินทางต่อเฉยๆเหรอ ไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบว่า ไอตัวไอ้นั่นน่ะ ปั่นน่ะที่ว่า แล้วมีการโจมตีกันได้อะ เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ ไปเลยนะครับ ปั่นหาตังไปนะครับนี่มีสปินด้วยอ่ะ สปินหน่อย อ๋อกดตัวนี้ นี่ไงได้เงินมานะครับ สบายๆนะ นี่ครับ ไปต่อเลยนะ โอ้ อันนั้นอะไรอ่ะ มีรูปเช็คอินอ่ะ ถุงขนมอะไรไงเนี่ย เอ้า ถุงการ์ดนะครับ <laughs> GMO นะครับ มีไฟมาเลยนะ ไปต่อเลยนะครับ นี่ ไปต่อนะครับ จุดมุ่งหมายของเกม เขาให้ทำอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่มีฟรีด้วยอ่ะ ฟรีนะครับ ฟรีอีก มีทางแยกครับฟรีนะครับ ฟรี ไปต่อนะโอ้ เต่าเรามีเยอะเลยนะ นี่ไงกระโดดจ้ำก็ให้เครื่องบินมาอีก เอาละดับไฟก่อน ตุ้มเอ้า คิมออครับ อ้าว เฮ้ยโจมตีหรือเปล่าน่ะ มันโจมตีบ้านคนอื่นเลยอ่ะ นี่ไงเฮ้ยแล้วเราได้เกาะ defense ด้วยนี่ไงผมว่าแล้วมันต้องมีการโจมตีเมืองกันแน่ๆเลยนะครับ มันต้องมีการโจมตีเมืองกันไอตัว พวกเนี้ยผมดูแล้ว นี่ไงขับฮอไปนี่ไงโจมตี อันนี้ไปปล้นเขาเนี่ยไปปล้นเขาเนี่ย ปล้นเขานี่ไงอ๋อมันเหมือนไอตัวที่เราเคยเล่นจริงๆด้วยนะครับ นี่ไงโดนปล้นนะครับ อ๋อใช่แล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเรามีเงินเราต้องไปอัพ สิ่งก่อสร้างเรา ให้ได้ เร็วที่สุดนะครับนี่ เพื่อไม่ให้มีเงินไว้ให้เขาปล้นนะครับ นี่ครับเหมือนเกมที่เราเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะครับ นี่ไงเราผ่านแล้วนะ นี่เมืองเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับทาวของเรานะครับ ผมเข้าใจเกมแล้วนะ ผมเข้าใจเกมแล้วนะครับ ผมเข้าใจแล้วนะครับ ไป ตอนนี้เรามีให้ปั่นเยอะนะครับ ทอยเต๋านะครับ เต๋าเรามีเยอะนะครับ เรามีเวลานะครับในการ หาเงินนะครับ อัปเดตนะครับ ต่างๆนะครับ นี่ สบายๆนะครับ นี่เป็นไง เงินเป็นล้านแล้วนะครับ ต้องรีบเลยนะครับ ต้องรีบก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างก่อน เดี๋ยวโดนปล้นนะ นี่เงินเป็นล้านนะครับ อัปเดตก่อนเลยนะครับ เรายังมีเกาะป้องกันอยู่3โล่นะครับ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น นึกว่าตังหมด นี่ อัพเมืองไปนะครับ นี่ครับ เงินหมดเหรอ เฮ้ยเงินหมดเว้ย เงินหมดก็ไปปั่นต่อนะครับ ปั่นไปเจอปล้นก็ได้ปล้นอะไรอย่างนี้นะครับ ปั่นไปเจอ ถล่มเขาก็ได้ถล่มเขานะครับ นี่นะฮะ อันนี้คืออะไรครับ โซนนิ่ง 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 ชอบริมทะเล เอาอันนี้ก่อน นี่ นี่ เป็นไง เอาเรื่อง ไปต่อเลยนะ เอาละ อ๋อ ตกไม่โดนเหรอ ตกไปโดนแม่สาวคนนี้เหรอ นี่รูทเห็นไหม มันมีคำว่ารูท มีคำว่าอะไรด้วยเห็นไหม ไปต่อ ไปต่อ จำใส่ โอ้ย กระเด้งกระดอนมา เอาแล้วครับ แอคแท็กครับ มา เราเลือก โจมตีเขานะครับ เอาตรงไหนดี เขามีเกราะป้องกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอาขุมทรัพย์แล้วกันนะครับ ไป ยิง ตูมนี่เห็นไหม เขาไม่มีเกราะป้องกันครับ เพลิงไหม้แล้วก็ได้ตังมาด้วยนะครับ นี่ไง เอาละครับ เข้าใจเกมแล้วนะฮะ ที่มาที่ไปนะครับ เอาเรา400,000ครับ เอาเรามีสปินครับ กดไปเลย ได้ลูกเต๋ามา10นะครับ เอาละสบายแล้ว ปั่นยาวๆเลยฮะ ยันเช้านะ นี่ อ้าว มันได้ฟรีมาอีกครับ ฟรี กดเลย กดเลย 10ฟรี 10ฟรี กดไปเลยนะครับ กดไปเลย กดรัวๆ รัวๆ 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 นะครับ เฮ้ย ได้คูณมาอีก กดไปเลยนะครับ นี่ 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 อ้าวบวกไปอีกโอ้โหของฟรีเยอะเลยนะครับหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปโหมด ธรรมดาต่อครับนี่ น่าได้มา50อีกแล้วนะครับ โอ้ยสบายเลยเราปั่นยันเช้านะ เนี่ยปั่นจนเครื่องกระตุกแหละ นี่ครับ กดเพย์นี่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ฮะ อ้าว เพย์ลอตเตอรี่เหรอแอดเฟนนะโอเคไม่เอา ไป นี่ครับ เอ้ย จะเอาเงินหรือจะเอาลูกเต๋า มาเลือกดูปึ้ง โอ้ได้ทั้งหมดเลยครับ นี่สอง ฉีกขนมกินกรุบๆนะครับนี่ยังไง นั่นไงได้อะไรมา เอาละสบาย ไปต่อครับ เงินเป็นล้านเงินเป็นล้านไปอัปเดตก่อนครับเงินเป็นล้านแล้ว นี่ครับ ประมาณอย่างนี้ครับ ทุกคนน่าจะเคย เล่นมาไอเกมอะไรนะ Coin Master หรือเปล่านะสมัยก่อนอะที่แบบอัพฐานแล้วก็ไปปล้นเขาแล้วก็ไป attack เขาอะเหมือนกันครับอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่ตอนนี้มันเป็นการทอยลูกเต๋าเพื่อหาเงินนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ ก็เพลินๆนะฮะ แรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอนานๆไปเนี่ยอาจจะมี หัวร้อนนะฮะ <laughs> เพราะว่าโดนถล่มกับโดนปล้นนะครับ บางทีเพื่อนนะแอดเพื่อนนะ บางทีเพื่อนเนี่ยแต่ตัวดีเลยนะครับ อันนี้ ขายของเหรอ35 บาทไม่เอาครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับเพราะว่า ถ้าจะปั่นให้หมดนี่ก็อีกนานนะครับโอเคนะครับใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ